สวัสดีครับวันนี้พบกับ Wongautocar แล้วก็พี่เอจากเล่าเรื่องรถนั่นเองครับผม
ปัญหาของเราคือ เราขับรถมานานมากแล้วกับคันนี้
อืม
แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนยางครับ เราก็ต้องมาขับตามหาตลอนว่าเราอ่ะจะเปลี่ยนยางอะไรจะใช้ยางอะไรดี
อืม อ
นะคืรับสำหรับรถคันนี้
ม ที่จริงคันนี้เนี่ยเป็นรถของรุ่นน้องนัทนะครับนัทแอบจิกเข้ามาเห็นเขาแบบใช้มานานพอสมควรแล้วแล้วเราอยากจะแนะนำยางที่ค่อนข้าง
เออ อ่า อืม
มีคุณสมบัติที่ดีแต่ว่ายังคงความ
อืม
performance ในการที่ขับขี่ไว้อยู่เวลาเราขับในเมืองเนี่ยเราก็อยากจะให้เขามีความรู้สึกกับ
ความนุ่มนวล
ใช่ครับผมในการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ
ความเงียบ อ่าฮะ ต้องบอกก่อนว่ารถที่เราขับอยู่ตอนนี้เนี่ยนี่คือ
อืม
Mazda สาม แต่ว่าไม่ใช่เจเนอเรชันนี้นะ
ใช่ครับเป็นตัวก่อนหน้านี้นั่นเองครับผมยางเขาก็ใช้แบบยางติดรถมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ่าเป็นก่อน ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ วันนี้ยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอ
ยังยัง
รุ่นน้องนัทนี่ใช้ยางยาวขนาดนี้เลยครับโอ้โหเดี๋ยวนัทจะพาพี่เอ๋ไปร้านไหนเนี่ยแถวไหนเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย อันนี้อยู่เราเรียกว่าแถวแถวถ้าเป็นจุดสังเกตก็คืออ่าสนามทุ่มปเตมีที่จริงนัทก็วิ่งเส้นนี้บ่อยเป็นนัทเป็นนักเรียนม.รังสิตไปสะดุดตาอยู่ร้านหนึ่ง
อ่า ครับ อืม
เป็นร้านที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร sizing ร้านค่อนข้างใหญ่อะแล้วมันดูแบบเอ้ยดูน่าเชื่อถือ
อ่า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  อ่าลองเดี๋ยวลองไปดูกัน
เราลองเดี๋ยวเราลองไปแวะไปดูกันเพราะว่าขับผ่านบ่อยแล้วอยากจะลองแวะสักที
ไปไป โอเค
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเฮียเฮียเมธใช่ไหมครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านชื่ออะไรนะครับผมแนะนำนิดนึง
วอแหวนเจริญการยางครับ
พอดีนัดกับพี่เอนะครับกำลังหายางที่มาใส่กันกับรถ
ครับ
Mazda สาม คันนี้
ครับ
เฮียมีแนะนำตัวไหนอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมสำหรับคันนี้ที่ต้องการแบบความที่เป็น performance มากขึ้นหรือว่า
ครับ
ต้องการความนุ่มเงียบของการขับบนถนนในกรุงเทพในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องแนะนำก่อนว่าถ้าเป็น Mazda สามเนี่ย
อืม
ยางติดรถมันสองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบแปด
ครับ
แก้มมันค่อนข้างบางเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้นุ่มมันยาก
อืม อ๋อ
เลยอยากจะแนะนำว่าอยากจะให้เพิ่ม upsize นิดนึง
อืม
เป็นสองสองห้าสี่ห้าสิบแปด
อ๋อ
กว้างขึ้นนิดนึงแต่ว่าความกว้างของล้อเนี่ย ตัวล้อแม็กยังรับได้อยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความกว้างของสองสองห้าแก้มยางเราก็จะสูงขึ้นประมาณ ห้าหก มิลยางที่ผมขายเป็นหลักจริงๆเลยที่ ได้ทั้ง Product Knowledge Product Quality มาแล้วก็ หลังการขาย
ครับ
ที่เราประทับใจก็อยากจะแนะนำให้คุณนัท เป็น NEXEN
อ๋อ
นะครับถามว่า NEXEN คืออะไร
ครับ
ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าลูกค้าไม่รู้จักหรอกครับถ้าไม่ได้อยู่ในวงการรถยนต์จริงๆเขาคือแบรนด์
อ๋อ
ดั้งเดิม
ครับ
ของเกาหลีใต้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งมาหลายปีแล้วได้รับรางวัลความพึงพอใจ
อืม
จากคนเกาหลีเนี่ยสูงสุดเนี่ยสิบสองปีซ้อนก็จะเป็นรุ่นของ เอส ยู หนึ่ง
อ๋อ
N'FERA SU หนึ่ง ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่า มันพัฒนามาจนสามารถติดรถยุโรป ได้หลายยี่ห้อแล้วไปจอยเวนเจอร์กับรัฐบาลประเทศสาธารณรัฐเช็ก
อ๋อ ได้ข่าว
อ๋อ
ใช่ไหมได้ข่าวไหมใช่ไหม
ว่า ได้ข่าวว่าเปิดโรงงานด้วยนะ
ใช่ไปเปิดโรงงานที่เช็กเลยแล้วก็ร่วมลงทุนกับรัฐบาลเลย
เปิดโรงงานด้วยใช่ครับ อืม
เพื่อที่จะผลิตยางตัวนี้รองรับกลุ่มสหภาพยุโรป
สเปคตัวนี้เป็นไงบ้างครับเฮีย
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง High Performance แต่ได้ความนุ่มเงียบไปด้วยมันทดสอบที่ Y สามร้อยเลย
อืม
ฉะนั้นสเปคมันสูงมากนะครับ
อ๋อ
แล้วตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีสอดแทรกก็คือลดแรงต้านการหมุน
อืม
Rotor Resistance นะครับซึ่งมันซ่อนอยู่ตรงไหนครับมันซ่อนอยู่ในดอกยาง
ครับผม
อ๋อ
นะฮะซ่อนอยู่ในดอกยางตรงนี้นะครับประกอบกับบ้านเราเป็นเมืองร้อนฝนชุก
อืม
อืม
น้ำรอระบายเยอะเขาก็เลยออกแบบมาให้ร่องรีดน้ำ
อืม
ใหญ่
ครับผม
ถึงสี่ร่อง นะครับอุ้ยร่องรีดน้ำใหญ่แล้วมันจะหนวกหูไหมเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยี
ว้าว ครับ
ในการตัดเสียงก็คือการออกแบบลายดอกยางนะครับที่ลดหลั่นกัน
อืม
สังเกตไหม ดอกยางพวกนี้
อืม
มันจะไม่เท่ากัน
ครับ
อะฮะ
ซึ่งแต่ละดอกยางเนี่ย ทาง NEXEN บอกว่ามันจะสร้างลูปเสียงคลื่นเสียง
อา
อ๋อ
ที่สูงต่ำไม่เท่ากัน แล้วพอมันไปกระทบกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการหักกบลบหนี้
อ
อืม
ทำให้เสียงเดซิเบลตอนบนถนนมันต่
า
อืม
ำกับมีการทำร่องเส้นเล็กๆพวกนี้เพื่อตัดเสียงอีก
ครับผม
อ๋อ
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นยางที่มีประสิทธิภาพสูง
ครับ
อืม
รีดน้ำดี
อืม
อืม
นะครับเสียงเงียบ
อืม
ประหยัดน้ำมัน
ว้าว
ว้าว
นั้นจึงจึงเป็นยางที่ผมกล้าขายกล้าแนะนำลูกค้ามาก
บ้านเราอะ
อ่ะ
ครับ
มันเป็นเมืองที่แบบฝนตก ฝนตกเยอะเหมือนกัน
ใช
และแล้วโอกาสที่รถอะจะไปเจอแอ่งน้ำ
่
แล้วบ้านเรานะ
โอ้
ถูก
เฮียนะ
โหสลิป
พื้น
ถูก
กันกระจุย
ถนนเออ
ถูกที่เราดูข่าวข่าวกันมาเห็นไหมฮะเหินข้ามเกาะกันเยอะ
ครับเหินน้ำ ใช่
เหินข้ามเกาะกันเยอะเพราะอะไรครับเพราะเนี่ยนะฮะร่องรีดน้ำมันไม่
อืม
อืม
รีดน้ำไง
อะฮะ
ยางบางตัวเนี่ยทำดอกยางแบบ asymmetric tire มาก็จริงแต่พอสลับซ้ายขวาแล้วข้างหนึ่งรีดน้ำ
อา
อืม
อีกข้างหนึ่งรับน้ำเกาหลีเองอ่ะ
อีกข้าง
ครับผม
เขาเป็นเกาะ
ครับผม
ฝนเขาก็ตกเกือบทั้งปี
อา
ใช่
หนาวด้วยหิมะ
แล้วก็แล้วเป็นเขา
ลื่นด้วย
เป็นเขาด้วย
อ่า
อา
เพราะฉะนั้นยางตัวนี้จึงต้องออกแบบมารองรับทุกสภาพถนน
ว้าว
โอเค
แต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าการที่จะนำเข้ามาขายในบ้านเราอ่ะเขาจะมีสูตรเทคนิค compound สำหรับพื้นถนนบ้านเราด้วย
อืม
อา
ความร้อนบ้านเราด้วยไม่ใช่บอกว่า
ครับ
เป็นสูตรที่ใช้ในเกาหลีแล้วก็ขายทั่วโลกไม่ใช่ NEXEN เขาละเอียด
อ่า
ที่จะต้องเปลี่ยน compound เพื่อให้ตอบโจทย์แต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศด้วย
เขามีการรับประกันไงถ้าสมมติว่านัดเป็นลูกค้าแบบเฮ้ยไม่รู้จักแบรนด์นี้เลยอ่ะแล้วอยากจะสร้างเฮียจะมีวิธีแบบเอ่อมีความเชื่อมั่นยังไงให้กับลูกค้าอะไรอย่างงี้
อ๋อ ครับ ครับ ก็แน่นอนครับยางทุกยี่ห้อสินค้าทุกชนิด มันจะมีการรับประกันพื้นฐานสากลก็คือรับประกันจากการผลิต
ครับผม
ครับ
ข้อบกพร่องจากการผลิต
อา
อืม
ขับขับอยู่มันบวม
ครับ
ขับขับอยู่มันปริแตกโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
อืม
ขับขับอยู่มีตามดลมรั่ว
อา
อืม
ๆ ๆ ๆ
ซึ่งพวกนี้ถ้ามันเกิดจากข้อบกพร่องจากการผลิต
ครับ
เราส่งเคลมได้อยู่แล้ว
อา โอเค
อ๋อ
แต่จะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับทาง ผู้ผลิตแต่ละแบรนด์ด้วย
แต่ละแบรนด์อ่าครับผม
อะฮะ
แต่ว่า NEXEN เนี่ย เข้าใจสภาพถนนบ้านเราดี
อืม
อืม
นะครับ แล้วเป็นยางแบรนด์ใหม่ แต่ก็ถามว่าใหม่จริงไหมก็ไม่ใหม่นะ
อืม
เพราะอยู่กับบ้านเรามาสิบกว่าปีแล้ว อยากจะสร้างความมั่นใจว่าใช้ไปแล้วไม่ใช่ว่าตกหลุมนิดเบียดฟุตบาทหน่อยยางฉันแตกฉันเสีย
ครับ
ครับ
เขาก็เลยให้การรับประกันพิเศษ
อืม
หนึ่งปีไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน กิโล
โอ้โห
โอ้ ย
เขาบอกว่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดของยางรถยนต์เนี่ย
ครับผม
มันจะอยู่ที่สองปี
ครับ
อ่า
หรือ ห้าหมื่น กิโล
ครับผม
แต่ไม่ได้หมายความว่าครบสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลแล้วยางมันเสีย
อ่า
แค่คุณสมบัติที่ดีมันหมด
ครับ
แล้วมันก็จะเริ่มเสื่อมเร็ว
อืม
ครับ
อ่าฮะ
มันก็เลยเป็น based on ที่มาว่าอย่างน้อย ครึ่งหนึ่งของอายุยาง
อ่า
หรือคุณสมบัติที่ดีที่สุด
ครับ
NEXEN ไทยดูแลให้
เอกจะบอกว่า
อ่า
งั้นเราควรจะซื้อยางนะแล้วเอาไปวิ่งให้เยอะที่สุดเพราะต้องสองห่มื่นห้าโอ้โห
นะครับ ครับ ใช ใช่
เกิดอะไรในช่วงเวลานั้น
ใช่
อืม
ถูก
นะ โอเค เรา
อืม
นะครับแล้วแล้วเขาให้คำมั่นสัญญามาแบบนี้เนี่ย
ก็จะแบบเคลมได้
อืม
เขาก็ไม่เรื่องเยอะด้วยเคลมง่าย
ครับผม
มีปัญหามาก็ ทางร้านสามารถสื่อสารทางไลน์กับ NEXEN
อืม อืม
เพื่อที่จะทำเรื่องเคลมได้เลย
อ่าฮะ
เราอยากจะแบบเราอยากจะไปลอง
ไม่ อยากจะรีบเปลี่ยนแล้วไปละอะไรเงี้ยอ่าโอเค
ครับ ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมเรียกลูกน้องลุย
เป็น
เป็นไงครับคุณนัทพี่เอครับ
โอ้ลาย
การทำงานของ ร้าน
โอ้โหมาตรฐานสุดๆเลยนะ
พอได้มาตรฐานดีไหมครับมั่น
แล้วก็ทีมช่างทีมช่างแต่ละคนเนี่ยรู้ขั้นตอนการทำโดยที่เราแบบไม่ต้องไปบอกเลยเขามีแบบขั้นตอนการทำที่เป๊ะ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 
ครับ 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 ครับ
เออจนถึงแบบใส่จนเสร็จอย่างนี้
แต่เป็นไงพี่เอ๋ใส่ยางไปแล้ว
นะฮะ
ใช่
NEXEN
คือ คือจะบอกว่า
ทรงเขาเป็นไง
ขอบกับกิฟยางสวยมาก แล้วดูไม่รู้เลยนะว่าเรา
แม่ upsize
การบริการที่เป็นมาตรฐานแบบนี้
อ่าฮะ
ก็
ครับ
ทำให้เราไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผมที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราต้องไปลองกันสักหน่อย
เป็นไง
ครับ
อ่าแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวให้เฮียเมธช่วยฝากร้านนิดนึงว่า
นะ
ครับ
อยู่ตรงไหนอะไรไง
เฮียเมธร้านบอเจริญการยางลำลูกกาคลองสองครับมาไม่ยากครับจากปากทางถนนลำลูกกาพหลโยธินจุดสังเกตก็คือสนามกีฬาทูปาเตมี
ใช
นะฮะเข้ามาในถนนลำลูกกาหนึ่งกิโลแปดร้อยเมตรซ้ายมือหน้าเพจ
่
Facebook ก็บริษัทวอเจริญการยาง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด หนึ่ง เจ็ด ครับโทรปรึกษาเรื่องยางเรื่องศูนย์ล้อได้เลยเรามั่นใจมากครับเฮียเมธกูรู้เรื่องยาง
อ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียเมธมากๆเลยนะครับที่
ขอบคุณคุณนัทกับพี่เอ๋มากๆเช่นเดียวกันครับแล้วขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
ได้ครับผมที่ให้ ได้ครับผมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยางอะไรพวกนี้เนาะ
ขอบพระคุณครับ ครับยินดีครับ
มาเดี๋ยวเราไปลองกันว่าตัวนี้จะดีขนาดไหน
ได้
โอ้ยแต่ชอบมาก
ครับ
ไป ตอนนี้เราก็มาลองกันในถนนปกติในกรุงเทพ
ใช่ครับ
นะหลุมเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะเรามาลองกันจริงๆให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็ อ่าอันดับแรกเลยตอนนี้ถนนค่อนข้างที่เป็นกรวดค่อนข้างเยอะครับหินคลุกเยอะนี่เราก็จะเจอรอยต่อของถนนอย่างนี้คือตัวรถเนี่ยมันก็จะมีอาการที่ ตึ้งตั้งตามปกติเพราะว่ามันไม่ได้มาจากยางก็มีนะ
อาจากช่วงล่างนะครับ
อ่ามันจะมาอืมช่วงล่างในหลายๆส่วนนะครับผมแต่ที่เราสัมผัสได้เลยเนี่ยคือเนี่ยเราวิ่งไปเจอทางที่มันแบบไม่ค่อยดีอะ
อืม
ความแรงสั่นสะเทือนที่มันเข้ามามันลดน้อยลง
ใช่ครับ
อย่างอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแล้วก็อย่างเมื่อกี้มันจะมีรอยต่อของเส้นถนนเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างเก็บอาการได้ดีขึ้น
อืม
อืมอันเนี้ยคือที่ที่เห็นได้อย่างชัดเลยนะครับผมแล้วก็แต่เหลือ ลองแบบอ่ะอาจจะสมรรถนะสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปถนนใหญ่หน่อย ใช้ความเร็วได้มากขึ้น
อืม
ตอนนี้เราเป็นถนนในซอยนะครับก็จะมีเนินลูกระนาดนะครับ
ครับ อืม
ที่เราอะได้ลอง
โอ้ นุ่ม นุ่มเลย
มันก็ ก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าเปลี่ยนยางแล้วนุ่มขนาดนั้น
ใช่ๆ
คือ คือมีส่วนช่วยนะครับไม่ได้ไม่ได้บอกว่า
ใช่ครับผม
อ่า จะเปลี่ยนยางที่เราเปลี่ยนมามันจะนุ่ม
อืม
นุ่มซะทีเดียวขนาดนั้นแต่ว่าความรู้สึกที่พี่เอ๋จับได้เนี่ยพอวิ่งในถนนที่เป็นถนนในซอยแบบนี้
ครับ อืม
แล้วเป็นถนนปูน
ครับ
มีรอยต่อเส้นเนี่ย
อืม อืม
จากที่เราได้ขับมาตอนแรกเนี่ยโอ้โห
อืม
ตอนแรกนี่รู้สึกว่าเราสัมผัสเราได้ยินเสียงเขาชัดกว่านี้
<chuckles> แล้วก็แรงกระแทกอะมันจะเยอะกว่าแต่เนี่ยมันเหมือนแบบยังซับแรงไว้อยู่ทำให้แบบความออ่าย้วยหรือว่าความที่แบบว่ามันดูอ่อนนุ่มเนี่ยมันจะเยอะกว่า
นะครับ อ่า อ่า ใช่ครับ อืม อืม
นั่นเองครับ
นี่ก็มันก็จะเห็นผล
อืม
แล้วก็ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ สามสิบยี่สิบ
ใช่ครับใช่สามสิบ
นะครับก็เป็น อ่า ถนนในซอยนะครับเราก็มาลองก่อน
อืม
เพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนถนนใหญ่ไปดูใช้ความเร็ว
อืม
เพราะว่า อ่า ตอนนี้ยางเนี่ยหลังจากเราเปลี่ยนมาเนี่ย เราก็ได้มารันอินสักระยะหนึ่งเพื่อให้การนวดนะครับ
ใช่ครับ
ตัว อ่า เขาเรียกอะไร ตัวยางขอบยางนะครับ
ครับ
ให้มันดูแบบ เออมันดีขึ้นเข้าที่เข้าท่านะฮะ
เข้าที่เข้าทางหน่อยอืม
แล้วก็มาลองมาให้ทุกคนได้ดูกันแต่สำหรับพี่เอ๋นะ
ครับ
มีความรู้สึกว่า เออ ประทับใจก่อน
อืม
นะครับ ด้วย ด้วยบัดเจ็ตตรงเนี้ย เราได้ ได้ยางที่ ขอบที่เราต้องการ
อืม
นะครับ แล้วก็หน้ายางที่เรามีความรู้สึกว่าจากที่เฮียบอกเรานั่นแหละนะครับว่ามันจะช่วยทำให้นุ่มเงียบขึ้นเออ
อืม ครับ
มันก็เห็นจริง การทรงตัวในความเร็วสูงเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
อืม อืม
ว่าแฮปปี้ไหมนะครับ
ใช่ๆเพราะว่าอย่างที่พี่เอ๋บอกเนี่ยเรา
อืม
วิ่งรันมาแล้ว เราก็พยายามสังเกตอาการสังเกตความรู้สึกของตัวยางที่มันถูกปรับเปลี่ยนไปเนี่ยว่า
อืม อา
มันดีอย่างไรบ้างนะฮะ
อะฮะ ๆ
อย่างเมื่อกี้ที่เราวิ่งมาถนนในซอยคือแม่งทั้งรอยต่อถนนทั้งแบบว่า
อืม
หลุมบ่อเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย
อืม อืม
แต่ความซับอ่ะมันมันรับรู้ได้เลยจริงๆนะ
อืม
ว่ามันถูกเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าพี่เอ๋อะเป็นคนนั่ง ใช่ไหม มันก็จะจับฟีลของคนนั่ง อ่า น้องนัทขับก็จะเป็นฟีลของคนขับไปนะครับว่ารู้สึกยังไง
อืม
แต่ที่แน่ๆ เสียงช่วงล่างนะครับ
อืม
เสียงยางที่บดไปกับถนนที่เคยได้ยินก่อนหน้านี้เนี่ยแม่งหายไปเห็นไหม
อืม เออแล้วกำลังจะทักเลย
แม่งหายไป
เออเพราะว่า
มันเล่นมายากลเปล่า?
ตอน <laughs> เพราะว่าตอนแรกก่อนที่เราก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแบบมันมีจังหวะวึงวึงบ้างนะฮะ
อา อา อา
จะแบบเหมือนเป็นเสียงหอนอะแล้วก็เสียงแบบยางถนนอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อกี้เราเร่งขึ้นมาในความเร็วประมาณหนึ่งเลยนะแต่ก็ยังแทบจะไม่ได้ยินนะได้ยินน้อยนะครับผมอืม
อะฮะ อืม ๆ น้อยน้อย น้อยครับก็ ก็ต้องบอกว่ามัน มันมีส่วนช่วยแต่หลัก
ครับ
ๆ เนี่ย
อืม
ขึ้นอยู่กับความที่เป็นยางใหม่
อา
ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับว่า
ครับ
รถทุกคันเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบยางแบรนด์ไหนก็ได้ ขอให้เป็นยางใหม่ คุณก็จะได้นั่นมา แต่คราวนี้เนี่ยมันกลับมาว่าเราอะได้ยางที่มีคุณภาพ
อืม อืม
ตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่า
อ๋อ
ตอนนี้การจะเปลี่ยนยางเนี่ย พี่เอกก็ยังแนะนำอยู่เสมอว่า
ครับ
ช่วยคิดกันซะหน่อย
อืม
ว่าคุณน่ะอยากได้ยางแบบไหน
อืม
ในงบเท่าไหร่
อืม
แล้วรถคันนี้วิ่งมากวิ่งน้อย
ครับ
สมมุติว่าถ้ารถคันนี้วิ่งน้อย
อืม
โอ้โห เราจะเสียตังค์แพงเยอะๆ เพื่อเอาเขามาจอดไว้ในบ้านก็ไม่นะก็ควรต้องหายางที่มันตรงกับ
<chuckles> ใช่
budget ที่เราต้องการนะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ ก็ต้องหันมาเรียนรู้เนาะเราอาจจะคุ้นเคยแบรนด์หลักมากนะ
อืม อา
พอมาเจอแบบนี้เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า
นี่
เอ้ย รุ่นมันเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม
แต่ครั้งเนี้ย เออ ลองแล้วได้เห็นจริงนะครับ
ครับ
อืม
อืมเนี่ย
แล้วนัทขับเป็นไงบ้างดีวะ
โอ้โฮรู้สึกว่านี่เราคลึงนะเราคลึงเราคลึง <laughs> ดีครับมันรู้สึกว่าหน้ายางกับตัวพื้นถนนเนี่ยเขาไม่ได้มีการที่จะฝืนหรืออะไรกัน
พวงมาลัยคมไหม คลึง คลึง อืมอืมอืม
เวลาเรา control ไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออมัน control ค่อนข้างง่าย
อืม พี่เอกจะเลือกซื้อยางอย่างเงี้ยครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
ที่เรามากันเนี่ย บัดเจ็ตคือตัวหลักเลยนะ แล้วก็ความคุ้มค่าของตัวยางก็มาไล่ดูว่ามีแบรนด์ไหนที่ให้ความคุ้มค่า
อืม ใช่ครับ
ใน ในนี้ และตัวรถคันนี้เนี่ย ไซส์ยางอ่ะคือขอบ สิบแปด นิ้ว
อืม
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ายาง สิบแปด นิ้วอ่ะ ไม่ธรรมดาราคาสูงใช่ไหมครับ
ใช่ ราคาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอืม
แล้วคราวนี้เรา เราอยากได้ยางที่มีคุณภาพด้วยแต่บัดเจ็ตเรามีประมาณเนี้ย
ครับ อืม
เราจะทำยังไง
อืม
เออ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหนทาง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้ ให้ ให้ซื้อให้สนใจ เพราะว่าเจ้าของหลักจริงๆ รถคันนี้เองก็ยอมรับว่าไม่ได้วิ่งคันนี้บ่อยตลอดนะ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ แต่ก็มีวิ่ง มีวิ่งบ้าง
อืม
นะครับ ก็เอามาลองดูกันว่า ยางตัวเนี้ยที่เขาได้กลับไปใช้แล้วคุ้มค่าไหมนะ
ครับ อืมนั่นแหละก็เดี๋ยวเรา จะทำ challenge นิดนึง
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ามันจะทำยังไงอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็
ก็เห็นบอกว่าจะหกเดือนใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยดูก่อนว่า
อืม
อ่าเขาจะยอมขับคันนี้ตลอดหกเดือนไหมเพราะว่า
อืม
เอ่อเขาก็มีรถหลายคันอะไรอย่างนี้นะฮะแต่วันนี้คือเราเจาะจงแบบอยากที่จะป้ายยาเลยไหนๆเราโดนเฮียป้ายยาแล้วเราไปป้ายยาคนอื่นต่อ
อ่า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  อืม เออนะฮะเราก็โดนป้ายยากันมาเป็นทอดๆนะครับใครดูแล้วสมกับที่โดนป้ายยาไหมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย
<laughs> ใช่ คือ คือคือของเราอ่ะเราไม่ใช่แบบป้ายยาปุ๊บแล้วเราคอยตามนะเราออกมาลองเองแบบเนี้ยเราลองในสถานการณ์ที่ค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในซอย
อ่าอ่าอ่า เออ อ่า อ่าฮะ
ถนนความเร็วความเร็วอันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะแต่ว่ามันจะมีช่วงจังหวะที่เราลองได้
อ่าฮะ อืม
นะครับผมแล้วก็รวมถึงการยึดเกาะถนนแบบเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
handling คือแม่งแม่งได้อะ
อืมอืม
กับราคาประมาณนี้แบบ
ใช่ใช่
เออมันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
อ่าฮะก็ลองไปสอบถามนะร้านนะครับร้านยางใกล้บ้านกันนะครับก็ลองไปดูว่าเออมันมันมันจริงไหม
อ่า อืม อืม อืมฮึ
มัน work ไหมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับพี่เอ๋ตอนนี้เนี่ยที่น่าสนใจคือแบรนด์เนี้ยมีไซส์ยางซีรีส์ยางให้เลือกอยู่หลากหลายอ่านะครับเราก็สามารถที่จะไปเลือกตรงกับรถเราได้อ่าอันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะโดนรถตัวเองแต่รถตัวเองเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะก็
ครับ อืม อย่างเยอะอย่างเยอะ ใช่ครับ อืม นะ ไอ้ยา อืม
จะเปลี่ยนอีกก็กระไรอยู่รอสักครู่
ครับผม จบลงกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ที่เรานำยางรุ่นใหม่แล้วก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่เราเพิ่งเคยสัมผัสมาครั้งนี้
ใช่ยางนี้เป็นยางแบรนด์เกาหลีนะครับชื่อว่า
อืม ครับ เส้น
NEXEN
อ่า
นะครับ
NEXEN นะย้ำก่อนเพราะว่าบางคน
อ่า NEXEN นะครับ
อาจจะยังไม่รู้จักแต่ที่จริงเนี่ยเขาก็เปิดมา
จริงๆทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยกล้าลองนะครับก็ถามว่าวันนี้เราก็อยากจะมาลองเหมือนกันว่าลองเปลี่ยนแบรนด์ฟังจากเฮียเนี่ยเอาจริงๆนะครับดูแล้วแบบเออก็ได้นะโอเคก็ลองดูนะครับแล้วเราก็ลองเปลี่ยนดูแล้วก็จากที่เราได้วิ่งมาเบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นก่อนเฮ้ยมันโอเคมันความต่างแน่นอนยางที่เราเปลี่ยนเป็นยางที่ใช้งานมาแล้วก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยยางใหม่ก็ต้องย่อมดีกว่าแต่ก็แน่นอนครับพอเราใส่แล้วเราเห็นความต่างดีกว่าเราใส่แล้วเราทำไมมันเหมือนเดิมวะเอออันนี้คือถือว่าโอเคถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งแล้วก็ตัวยางเองเนี่ยเขาก็บอกเองว่าใน
อืม ถูกต้อง ป้ายยาเฮีย ครับ อืม อืม ใช่ครับ ไม่มีอะไรเลยเออใช่ครับ อืม
budget
อืม
นะครับตัวยางเนี่ยให้ความคุ้มค่าใน
ครับ
budget ที่เราต้องการคือเพื่อนๆที่ดูตอนนี้ก็ต้องพิจารณากันนิดนึงว่าเราอ่ะจะเปลี่ยนยางเพราะอะไรเราจะเปลี่ยนยางต้องการอะไรถ้าเราต้องการยางที่มีราคาถูก
อืม ครับ อืม
นะครับมากๆเลยไม่สนใจ performance ก็มีหาในท้องตลาดมากมากมาย
ใช่
แต่ถ้าเราต้องการหายางที่มีทั้ง performance ด้วยคุ้มกับราคาที่ต้องการได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแบรนด์นี้ก็ถือว่ากระเป๋าตังค์อยู่ครบนะยังไม่แบน
ก็
<laughs> กระเป๋ายังไม่แบน
อีกอีกจุดหนึ่งนะเสริมอีกนิดนึงคือ
อ่ามา
ที่เราพบเจอเลยคือความนุ่มและเงียบที่เขาบ่งบอกออกมาในงานซีรีส์นี้นั่นเองครับ
อ่าฮะ อ่าแน่นอน ก็ตอนที่เราขับมาตอนที่เราต้องมาขับคันนี้แล้วเราต้องมาเปลี่ยนยางเรามีความรู้สึกว่าในความแตกต่างที่เราได้สัมผัสอ่ะมันเห็นชัด
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วพอเราได้มาลองขับคันนี้แล้วแบบเฮ้ย เฮ้ยแม่งเห็นผลว่าแม่ง่ดีขึ้นจริง
ใช ครับ ใช่
นะครับอ่าแต่ก็
ก็ เนี่ย
ดอกจัน
อ่า
มันเป็นยางใหม่อ่า
อ่าแต่แต่นะครับ
มันต้องดู
เดี๋ยวเราอาจจะมี challenge กันนิดนึงว่าอีก
อ่า
หก เดือนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานผ่านระยะเวลามาเนี่ยเป็นอย่างไร
โอเค เป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับผมเราหายห่วงเรื่องการรับประกันได้เลยนะฮะ
อ๋อโอเคเออใช่เพราะเฮียเขาบอกมีรับประกันนี่
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้แบบคอมเมนต์เลยนะ การรับประกันที่มีถึง
อ่า
หนึ่ง ปี
หนึ่งปี
นะครับ ไม่ว่าคุณจะบวมแตก
อืม
หรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลย
อ่า
นะหรือว่าระยะทางประมาณ สองหมื่นห้าพัน กิโล
โอ้
คือแบบโอ้โห
ก็ ปีหนึ่งสองหมื่นห้าขับให้ถึงครับแต่ว่าอย่าอย่าลืมนะมันยังมีเงื่อนไขดอกจันนะครับที่จะต้องเช็คเพื่อนๆก็ต้องลองเช็คดูว่าเขามีอ่าอะไรที่ไม่ใช่ว่า
สบายๆ ครับผม อืม อ่า ครับ
เอ อาร์ ก็จะไปเคลมไปเคลมไปเคลมไม่ได้มันยังมีมันยังมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามาจากกระบวนการผลิตเนี่ยเขาโอเครับผิดชอบเต็มที่วันนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้
เปลี่ยนจะแค่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ่า อืม อืม
รับรู้เหมือนกับเราย้ำอีกทีนะครับรุ่นที่เราเปลี่ยนมาชื่อ N'FERA SU1 นะครับ
อ่า ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอ
ครับ
ก็พิมพ์เข้า Facebook ครับว่า
ครับ
NEXEN Thai
ไทย
อืม
NEXEN Thai Thailand
Thailand ใช่ครับผมก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่าเออเพื่อนๆอยู่โซนไหนอะไรไง แล้วเขาก็จะบอกพิกัดให้ไปตาม dealer ของเขาเองนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราขอไปสนุกกับเจ้าคันนี้กันต่อก่อนนะครับผมเพราะว่ากำลังซึมซับอยู่กำลัง
ครับผม เออ เอออยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงอ่ะไปงั้นเจอกันคลิปหน้าครับ
อ่าโอเค งั้นก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามของพี่เอ๋นะครับพี่เอ๋เล่าเรื่องรถนะพิมพ์ YouTube search เล่าเรื่องรถก็จะเจอเลยนะครับ แล้วก็ช่อง Wongautocar ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ขอขอบคุณหลาย
อืม
ๆ อย่างนะครับที่ให้เราได้มาทดลองแบบนี้
อ่าฮะ ได้พูดคุยได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับพร้อมแล้ว
ใช่ครับผม ไปเราไปดีกว่านะ
เวลาดีด้วยร้อนๆอย่างนี้ซัดยางกำลังเกาะๆเลยไป
โอเค เออโอเค เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ